สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวรักค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแมคโครจมมาเอาใจซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดพิธีทำพิธีก่อนค่ะเส้นไหว้ ให้แมคโครขึ้น
ซื้อไปเลยเด้อ8778เลยซื้อเบิดมือเด้อเด้อมือ
แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
เดี๋ยวจะไปกลับมาล่ะ
มาเลยมาเลย ยังร้านมันกล้าแค่2-3,000กันนั่นแหละ
ไป ขึ้นได้เด้อมื้อนี้
คือตัวละพันสองเจ้าสามเจ้ากี่เทียดเบิดเลยเจ้ามือย่างนี้
อ๋อข้องมันขาดแม่นบ่นี่ ข้องมันขาดมาปั่นข้องใหม่บ่
ครับผมมาปั่นน้ำผุน
คู่น้ำซี่เลยนี่
น้ำซี่ จะข้ามมาทั้งพี่มาเฮ็ดงานตัวนี้
เกือบวินแล้วเนาะนั่นๆ
มันเหลือนิดเดียวแต่มันขาดตรงนี้ไง มันขาดแล้วมันก็ยุบลงไป ตวน
โอ้ยรถไถหน่อยข่อยขับมาข่อยก็บอกขับมา
เออยังปูเอ้ยให้เขาเจ้าเพิ่นคืนรถเด้อนี่เด้อ
ซอยลูกซอยหลานเจ้าพ่อแหลมทองกับมา แห้งๆมา
ร้านโมโหเฮ็ดจังไดเนาะ ขอโทษขออภัย
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
จะทักจะทวงกันเถอะเนาะ
ว่าล่วงเกินจะว่าจังสั่นจังซี่
เครื่องได้ขึ้นมาเลยแล้วบัดนี้คนมาถามเบิ่งหลาย
แม่นอยู่มาซอยดึงคืนได้มื้อนี้
มานอน
เออ
ในน้ำเนาะ ข้าว
จะไปกินหัวหมูทีหลัง
มา
สองบาทเสียเอาไอ้ต้นแค่พูดมันอยู่ข้างนี่ละ
หลาน
เต้นระบำรอบรถมาขึ้นแล้ว
เต้น เดี๋ยวสิเต้นให้เราดอก ให้แต่เราขึ้นนั่น
เนี่ยเจ้าที่หาย
จัดแล้วหายคือแอลบ่ออนนะ
เออ
มาใหม่ ศรีสะเกษเนาะมันบ่เป็นคนบ้านนครเลยนี่อันนี้ก็ฮู้แล้วล่ะบ้านนี้อ่อนยอมแล้วล่ะ ขึ้นมาน่ะ
ศรีสะเกษ
ป้าลูกป้าหลาน
ที่ปัญหาเราบ่ฮู้เขมรฮู้ลาวเนาะ
ไง
เว้าเขมรด้วย
ของกี
เว้าเขมรแน่เว้าเขมร
เว้าเขมรบ่เป็น
ยายนั่นดิ ยายหวนดิ
เว้าแต่ลาวเป็นเนาะมีใหญ่เนาะ
อาปูมันก็ฮู้เขมร
โม่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคือกันเนาะ
เขมรอยู่บ่แถวนี่
โม่เป็นเบิดคืออย่างเลยเนาะทั้งเขมรทั้งลาวทั้งเขมรได้เบิดแล้ว
โม่เพื่อสระ
เว้าเขมรให้
เจ้าบอกโอนโม่
เออ
ว่ามา
อ่อนย่อมยังเบิดแล้วทุกอย่างเลยเขาบอก เขมรไปที่ละ
อืม
ไม่ห่างสองได้ขึ้นรถแล้วค่ะ
แถวบ้านเราเคยเห็นผู้เห็นนี่เดี๋ยว
จ้ะกำลังมีเลยนี่แหละ
ภาคกลางมีอยู่ภาคกลาง
เยอะเนาะปะ
แต่บ้านเราเนี่ยเพิ่งเห็นตัวนี้
เขตบ้านเรานี่เนี่ยเพิ่งเห็นนี่แหละ
มันมาจมน้ำไหลพาดเนี่ย
จ้ะ
มันไม่เคยมี เพิ่งมีนะบ้านเราเนี่ย
ที่ไม่สงสาร
น้ำก็น้ำชีด้วยจ้ะ
ก่อนเขาขุดตรงนี้มันเป็นห้วยหมดนี่เขาขุดออก
อุ้ยจ๋าเธอคือไปหิวของมานำคู่นี้ไปใส่ คู่นี้นางฝากบ่เนี่ยซื้อขนมมาฝากด้วย
จริงเหรอ เอามาเอากินด้วย
กินวะซื้อมาให้กินก็กิน เออ
เออ
อย่าเอื่นยากเด้อ หรือว่าดำดอก
ว่าดำดอก
ตาไม่ถอดหมวกลามันเย็นแล้วเด็
ดูสถานการณ์นะคะวัน
กับพี่ได้ไหม
อยู่สุรินทร์ค่ะ ฮิตาชิ200
ให้มาดูก็ สงสัยอยู่ชลบุรีมั้ง
รถสตาร์ทได้ไม่ติดเลย
แกคงไม่อยากลากแบบ ยาก
ขึ้นยาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่
หืม
ลากยาก
ไข่
เบื้องหลังนี่ เบื้องหลังโคตรดังมันเป็นยังสี่ละ
เรียกใครเป็นไหม พี่เบียร์ใคร เรียกใคร
เรียกใคร
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเวิดเนาะ
อร่อยไหม
ไม่อยากเรียกใครอยากเรียก
เรียกอะไร
เรียกสีเหลือง มาตอนเที่ยง
มาได้กินข้าววันนี้
ว่าจะไม่เข้ามาที่ว่าไม่มีคนเลย
โอ้ยคนเยอะ
เบื้องหลังคนดัง
เมื่อวาน
มาเฝ้าแม่โค้งแต่เที่ยงแล้ว
ผมเป็นแต่ใน TikTok ไม่รู้ใครถ่าย
ผมเลย
แล้วเห็นพี่มาไลฟ์สด
เห็นพี่มาไล่แต่เมื่อวาน
ไม่ถ่ายได้อยู่ประสาทมาก็เลยมานี่ต่อ
เวลาบอกว่า
ไอ้
โทร
ใช่ ถามไม่โทรแต่เมื่อวานแล้ว มันบอกอีก3 วันก็ไม่ขึ้นแล้วพี่
อร่อยไหม
รถนี้มาจากไหนศรีสะเกษ
รถนี้อยู่ปราสาทนี่แหละ
ปราสาท อืม
รถปราสาทเขาซื้อต่อ
อืม
รถเทเทือน 7 เมตร 7
อู้ เขาเมา น้ำออกเลยค่ะ ตรงท่อไอเสีย เอาคืนเด้อติดเด้อ มันยันนั่งเลย
มันไม่ติดหรอก รอบไม่ถึง มันกระเด็นนี่ มันเครื่องกระเด็น
ไหน
กระเด็นมันถึงไงเนี่ย
น้ำไงเนาะ
ระวังหน้าดำนะ
บ่ถ้าได้ล้านวิวก็สิยอมดำอยู่
เธอสวย
จะได้ยังไง
กะที่สุดละกะที่หนึ่งอันแหละ ที่หนึ่งสุดเรื่องอันละ
มีที่หนึ่ง
น้ำยังออกไม่หมดเลย
สร้างได้เนี่ย สร้างเด่น
ช่างเด่น
นินทาอะไรแกไม่ได้เลย
แกดูคลิปนะช่างเด่นเนี่ย
ว่าจะพูดว่าขายอะไรใน YouTube จะตามมาถึงบ้านเลย
ที่พูดไม่ใช่พี่แอม
ไม่แน่
แกเดินไปแล้วบอก
ไม่แน่ เห็นแกเพิ่งมาเองแกเพิ่งมา
นั่น
ทำไมอ่ะ
แกพูดไปงั้น
เดี๋ยวรถติดมันจะหมุนมาเองวะ
ไอ้โยนสร้างลงตุ่มขึ้นบังไฟเลยไอ้โยนสร้างลงตุ่มขึ้นบังไฟเลยแต่บ่ติด ไอ้โยนลงตุ่มขึ้นบังไฟเลย
สตาร์ทติดแล้วบอกครับสตาร์ทติดแล้วบอก
ให้มันจีบก่อน
มันจริง
ไม่สวิงหรอกสวิงยังไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเพิ่งใส่รถไปนั่น
ไม่ติดเลย
โอ้มันติดพี่จะถอดอีก
น้ำยังถ่วมท่ออยู่
ถ้าไม่ติดพี่จะถอด
จะสวิง
เอามาเอาใจช่วยกันกับเจ้าของรถค่ะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะ FC เอ้ยเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะนอกจากกับว่าให้กำลังใจอย่างเดียวเรื่องจังซี่
สาวมา
มีสิทธิ์ที่จะ เจอกับทุกคนนะคะสำหรับใครที่เล่นรถนะคะ เรื่องแบบนี้ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะ อ่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้ำซิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ